เครื่องผูกพันจิต5อย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุรูปใดรูปหนึ่งไม่ละตะปูตรึงใจ5ประการ ไม่ถอนเครื่องผูกพันใจ5ประการ ภิกขุนั้นหนอจักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ตะปูตรึงใจ5ประการอันเธอยังละไม่ได้เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้สงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อ ไม่เลื่อมใสในพระศาสดา ภิกขุทั้งหลายจิตของภิกขุที่สงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระศาสดานั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่หนึ่ง ที่ภิกขุนั้นยังละไม่ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุสงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระธรรม ภิกขุทั้งหลายจิตของภิกขุที่สงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระธรรมนั้น ย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่สองที่ภิกขุนั้นยังละไม่ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุสงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อ ไม่เลื่อมใสในพระสงฆ์ ภิกขุทั้งหลายจิตของภิกขุที่สงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระสงฆ์นั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่สามที่ภิกขุนั้นยังละไม่ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุสงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในสิกขา ภิกขุทั้งหลายจิตของภิกขุที่สงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในสิกขานั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่สี่ ที่ภิกขุนั้นยังละไม่ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุเป็นผู้โกรธเคืองไม่พอใจมีจิตอันโทสะกระทบกระทั่ง มีใจดุจตะปูในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจิตของภิกขุที่โกรธเคืองไม่พอใจ มีจิตอันโทสะกระทบกระทั่ง มีใจดุจตะปูในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายนั้น ย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่ห้าที่ภิกขุนั้นยังละไม่ได้แล้ว ตะปูตรึงใจห้าประการเหล่านี้ ชื่อว่าอันภิกขุนั้นยังละไม่ได้แล้ว เครื่องผูกพันใจห้าประการอันภิกขุนั้นยังถอนไม่ได้เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความระหาย ไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความทะเยอทะยานอยากในกาม ภิกขุทั้งหลายจิตของภิกขุผู้ไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความระหาย ไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความทะเยอทะยานอยากในกาม ย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่หนึ่ง ที่ภิกขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุเป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความระหาย ไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความทะเยอทะยานอยากในกาย ภิกขุทั้งหลาย จิตของภิกขุผู้ไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความระหาย ไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความทะเยอทะยานอยากในกายนั้น ย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่สอง ที่ภิกขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุเป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความระหาย ไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความทะเยอทะยานอยากในรูป ภิกขุทั้งหลาย จิตของภิกขุผู้ไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความระหาย ไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความทะเยอทะยานอยากในรูปนั้น ย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่สาม ที่ภิกขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุบริโภคอิ่มพอความประสงค์แล้ว ประกอบความสุขในการนอน ความสุขในการเอน ความสุขในความหลับอยู่ ภิกขุทั้งหลาย จิตของภิกขุผู้บริโภคอิ่มพอความประสงค์แล้ว ประกอบความสุขในการนอน ความสุขในการเอน ความสุขในความหลับอยู่นั้น ย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่สี่ ที่ภิกขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุจักประพฤติพรหมจรรย์เพื่อปรารถนาเทพนิกายอันใดอันหนึ่งว่า เราจักได้เป็นเทพเจ้าหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่งด้วยศีลอันนี้ ด้วยข้อวัดอันนี้ด้วยตบะอันนี้หรือด้วยพรหมจรรย์อันนี้ ภิกขุทั้งหลายจิตของภิกขุผู้จักประพฤติพรหมจรรย์เพื่อปรารถนาเทพนิกายอันใดอันหนึ่งว่า เราจักได้เป็นเทพเจ้าหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยศีลอันนี้ด้วยข้อวัดอันนี้ด้วยตบะอันนี้หรือด้วยพรหมจรรย์อันนี้นั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆ เพื่อความทำติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่ห้า ที่ภิกขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้ว เครื่องผูกพันใจห้าประการเหล่านี้ชื่อว่าอันภิกขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุรูปใดรูปหนึ่งไม่ละตะปูตรึงใจห้าประการเหล่านี้ ไม่ถอนเครื่องผูกพันใจห้าประการเหล่านี้ ภิกขุนั้นหนอจักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้